ซื้อได้เลยนะครับแล้วกดซื้อเลยนะ1 2 3ตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมกับผมนะครับเรามาสรุปกันอีกครั้งตรงนี้ดีกว่านะครับโอเคสมมติคุณต้องการ skin นี้ของหยานนะครับก็คือ คุณต้องซื้อตอนนี้เนี่ย400 คูปองนะครับแล้วจากนั้นให้คุณ login ตามวันที่กำหนดนะแล้วคุณก็จะได้ skin หยานแบบฟรีๆเลยคือเหมือนเอาคูปองไปก่อนนะ400แล้วค่อย login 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 แล้วคุณจะได้เงินครบตามจำนวนภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับถ้าใครจะเติมเกมกับผมนะครับคุณเติมผมประมาณ 323 บาทนะครับเอาไปเลย 405 คูปองนะครับ323 บาทเอาไป 405 คูปอง สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเทนโกที่ช็อปเติมเองกับมือนั่นเองนะครับ
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนโกที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
เอาเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ของหยานนะที่มีชื่อว่า Auto Archon นะครับมาดูว่ากิจกรรมนี้รับยังไงสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะโอเคเรามาดูกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะสมมติคุณเปิดเข้าเกมใหม่มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นให้คุณกดนะครับไปที่หน้าจอนะครับสมมติแบบใครไม่รู้ก็คงอยากเอ้ยกดตรงไหนอะไรอย่างงี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับให้เรากดออกนะครับผม <laughs> กดออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไปที่ร้านค้านะครับแล้วจากนั้นไปที่ตกแต่งนะครับแล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับแล้วก็กดซื้อเลยนะ1 2 3ตามนี้เลยนะครับแล้วถามว่าทำไมผมถึงกล้ากดซื้อแบบนี้เลยนะครับง่ายๆทุกคน skin นี้นะครับสมมติคุณซื้อไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับคุณได้ฟรีนะก็คือคุณซื้อไปแล้วเนี่ยแล้วคุณ login ตามวันที่กำหนดนะคุณจะได้ skin นี้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับดูโมเดลดิโคตรสวยนะครับโอเคเรามาดูกันเลยว่าเราจะสามารถรับคูปองคืนได้ยังไงนะฮะเราดูกันที่ skin ใหม่ของหยานนะครับ คือโอเคเนี่ยแต่ละวันเนี่ยจะมีบอกนะครับว่าตั้งแต่วันที่1ตั้งแต่วันที่17นะครับจนไปถึงวันที่23เนี่ยรับไป80คูปองนะครับตั้งแต่วันที่24ไปจนถึงวันที่30รับไปอีก80คูปองตั้งแต่วันที่31ถึงวันที่6รับไปอีก80คูปองแล้วก็ตั้งแต่วันที่7เดือน2จนไปถึงวันที่13เดือน2รับไปอีก80นะรวมๆแล้วคุณจะได้ประมาณ400คูปองพอดีนะครับเราต้องรับตรงนี้ไปอีก79แล้วก็รับตรงนี้ไปอีก80นะครับยืนยัน ก็เท่ากับว่าเหมือนเราได้ skin ฟรีนะแค่เราเข้ามา login เท่านั้นเองนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมกับผมนะครับเรามาสรุปกันอีกครั้งตรงนี้ดีกว่านะครับโอเคสมมติคุณต้องการ skin นี้ของหยานนะครับก็คือ คุณต้องซื้อตอนนี้เนี่ย400 คูปองนะครับแล้วจากนั้นให้คุณ login ตามวันที่กำหนดนะแล้วคุณก็จะได้ skin หยานแบบฟรีๆเลยคือเหมือนเอาคูปองไปก่อนนะ400แล้วค่อย login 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 แล้วคุณจะได้เงินครบตามจำนวนภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับถ้าใครจะเติมเกมกับผมนะครับคุณเติมผมประมาณ 323 บาทนะครับ เอาไปเลย 405 คูปองนะครับ 323 บาท เอาไป 405 คูปอง สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเทนโกที่ช็อปเติมเองกับมือนั่นเองนะครับ เติมผมตอนนี้ 100 บาทขึ้นไป รับสิทธิ์สุ่ม Valor Pass ในวันที่ 23 นี้ทันทีนะครับ จะแจกสิ้นเดือนนี้ทุกคนไปเป็น Valor Pass ซีซั่นไหนซีซั่นใหม่นั่นเองนะครับ ใครสนใจก็เติมได้เลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า เจอกันนะผมบ๊ายบาย ไม่ต้องตกใจชุดนะผมมันเป็นชุดแบบ ตัวแม่นิดหนึ่งนะอันนี้ต้องตกใจนะผมเจอกันเขียวแบบนี้เลยนะครับ นี่แต่เสียงเนี่ยผมขออนุญาตนะ เพราะว่าผมแบบว่าใช้ไมค์2อันนะครับ skill หนึ่งแบบนี้นะ passive skill หนึ่งโบง skill หนึ่งแบบนี้ passive โบงนี่อลังการจัดต่อไป skill สองแบบนี้ passive skill สองเดี๋ยวนึงนะ ต้องตี creep ธรรมดาทีนึงก่อนโบะโบะแล้วก็ skill สองบรูฟนี่แบบนี้ทุกคนแล้วก็ ultimate skill แบบนี้เลยนะครับ นกบินมาจัดไป ulti บุบปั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 บบุ้มไงล่ะ เทปะตุ้ม ตุ้มโหดูดิทุกคน อลังการจัดนี่ดูปล่อยเป็นนกด้วยนะ แล้วคือแบบดูดินกกระชือนกกระพือ นกกระพือเลยอ่ะดูดินกกระพือเลยอ่ะ เชี่ยได้ฟรีอ่ะแจกฟรีแบบนี้ได้ยังไงเอฟเฟกต์ warp ไม่มี ไม่มีก็ไม่กดเพราะว่าเอฟเฟกต์ warp สวยมากไม่ใช่ ไม่มีก็ไม่กดเพราะว่าเอฟเฟกต์ skill สวยมากประมาณนี้ทุกคนสำหรับเอฟเฟกต์ skill ต่างๆของตัว
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like